เราก็กลัวคนเห็นเราก็เลยกดเขาลงอย่างนี้
ปึ๊บ
แล้วเราก็หอมเขาอย่างนี้
เฮ้ย ต้องจับทันไหมเฮ้ยตั้งใจทำงานสิวะอันไหนเธอเอาใหม่
แล้วเราก็กดเขาลงอย่างนี้
กดปึ๊บ
แล้วก็หอมแล้วก็หอม เหรอ
เฮ้ย โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่แบบมีผู้หญิงมาเซอร์ไพรส์ขนาดเนี้ย
เธอ มีของจะให้
เฮ้ย
ชอบเปล่า
นิ้วนางไปเลยจ้ะ
เขาเป็นของฉัน
พอดี
พอดีเป๊ะ
พอดีเลย
เธอเป็นของฉันแล้วนะ
โอเค
เดี๋ยวคู่เดทผมคือยังไงเนี่ย
พัทยา
มาถึงพัทยาแล้วคู่เดทผมอะ
ใช่
ปกติแล้ว first date อะคือผมจะต้องเลือก
ใช่
ว่าผมมาเดทกับใคร
ใช่เขา
ผมยังไม่เห็นหน้าเลยนะว่าคู่เดทผมคือใครอะไรของพี่เนี่ย
inbox มาในรายการเขาบอกว่าอยากเดทกับเจแปนพาเจแปนมาที่บ้านเขาให้ได้ แล้วผมสกรีนให้ละ
เชื่อได้ไหมเนี่ย ปกติต้องมันต้องส่งมาให้ดูก่อนมันต้องแบบ
มา
เอาเลยเหรอ
ดับเครื่องดับเครื่อง
คือใครเขาคือใคร
ชื่อโซเฟีย
โซเฟียลา
ไม่แกล้งไม่แกล้ง
ก็คือต้องเข้าประตูไปอย่างนี้เหรอ
เขาเลย
ปิดซะแล้ว ปิดซะแล้ว
เสร็จกลับบ้านทางนั้น
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้เขารออยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับเจแปนครับเจแปนครับ
ค่ะ
เขา DM มาหามึงจริงปะเนี่ย เจแปนครับเจแปนครับ
คุณเจแปนเหรอคะ
ไบโพล่าปะวะ เฮ้ยหนุ่ย เอาดีๆ
ไม่ใช่พี่
ครับ
หรือน้องอะน้องเป็นน้องหรือเป็นเรียกกันยังไงดีอะเธอกับฉันก็ได้
เธอกับฉัน
ที่รักก็ได้
เฮ้ย ผมไม่เคยจู่โจมใครแรงขนาดโอ้ยโอ้ยเฮ้ยหนุ่ยคันธนูอ่ะเกี่ยวอ่ะ
มาไกลเลยอะ
หนุ่ยบอกทีมงานบอกกลับไปก่อนเลย
คือ
ยาวแน่
ไม่กล้าใกล้เพราะว่าปลื้มก็เลยเอาไม้เขี่ยๆเอาก็
ไม่ต้องใช้ไม้เขี่ยก็ได้ครับถ้าอย่างงี้
เอาอะไรเขี่ยแทนดีกว่าค่ะ
หยอกครับหยอกครับ
<laughs> ชอบเจแปนมาตั้งนานแล้วค่ะตั้งแต่ตลกหกฉาก
อ๋อ อ๋อครับผม
ก็เลยรู้สึกว่าอยากร่วมงานด้วย
อ๋อเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องกีฬาธนูไหมฮะตรงนู้น
ได้ค่ะได้แต่คำถามนี้ไม่มีคำตอบนะเพราะว่าไม่ได้คิด
มี ไม่เป็นไรครับอยากคุยเรื่องอะไรคุยได้หมดเลยครับ
ไปเลยค่ะ
น่ารักนะ หนุ่ยขอบคุณนะ หนุ่ยขอบคุณนะหนุ่ยขอบคุณโอ้
สนใจเราไหม
ย เอาล่ะทุกคนครับ คือไหนๆก็เป็นรายการ First Date แล้ว คือเราก็ต้องมานั่งคุยกันหน่อยมาทำความรู้จักกันสักนิดนึงว่าจริงๆแล้วคุณโซเฟียเนี่ยนอกจากจะชอบผมแล้วเนี่ย ทำไมถึงชอบ
คิดเองหรือเปล่า
เฮ้ยมือโดนนะครับ
อุ๊ย
มือโดนนะครับ
เอาเลย
ทำไมถึงชอบเล่นธนูครับ
เพราะว่าชอบดูมู่หลานตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อันนี้เรื่องจริงไหมอันนี้เรื่องจริงเลยนะ
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงไม่ได้
ชอบดูมู่หลาน
ใช่มู่หลานคือการ์ตูนดิสนีย์ในดวงใจ
เฮ้ยแต่หน้าเหมือนมู่หลานนะแบบตาเฉียวๆ
บูลลี่หรือเปล่า
ไม่ใช่คือแบบตาเฉียวๆแบบมันมีความแบบจีนๆหน่อยอะไรเงี้ยใช่ไหม
ไม่บูลลี่ ใช่ใช่มันเป็นเกี่ยวกับจีนด้วยแล้วบ้านเราก็
เชื้อสายจีน
มีเชื้อสาย เชื้อสาย
ค่ะ เสื้อเป็นเสื้อสาย
<laughs> เชื้อสายจีนแหม
อันนี้คน
เป็นคนจีน
จีนจริงๆใช่ไหม
แมน
จีนจริงๆอะ
อีหลี
คือเป็นลูกครึ่งจีนจริงๆมีเชื้อสายจีนเป็นไต้หวัน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เคยไปถึงขั้นแข่งไหมมันต้องแข่งสิ
ยังไม่เคยแข่งขนาดนั้นเพราะว่าเราชอบเล่นคนเดียวคือหลายๆคนน่ะเขาบอกว่ามันจะเป็นกิจกรรมที่แบบมีคนเยอะๆถูกไหมต้องมีกรุ๊ปแต่เราอะชอบเล่นคนเดียวเพราะเรารู้สึกว่ามันช่วยฝึกสมาธิเราด้วย
หรอ ไม่เคยไปที่สนามที่แบบมีคนหลายๆคน
เคย เคยไปที่สนามแต่ไม่คุยกับใครเลย
ไม่ชอบ
ไม่ชอบคุยกับใครเลยประมาณนี้
เล่นมากี่ปีแล้วครับอันเนี้ย
น่าจะ3 ปีแล้วค่ะ3 ปีแล้วตอนนี้ก็ 3 ปีแล้ว
3 ปี คืออันนี้แนะนำหน่อยได้ไหมครับอันนี้เขามันมีชื่อเรียกแบบโดยเฉพาะไหมมันคืออะไรอ่ะ
recurve ค่ะเป็นธนูแบบ recurve
แข่งกันยังไงอ่ะ
อันนี้ก็คือเป็นแบบเบื้องต้นสำหรับคนที่เริ่มต้นอยากจะทุยอยากจะเล่นธนูเลยค่ะ
ทุยอยากจะทุยเล่นธนูคือมันต้องทุยด้วย
ลิ้นมันพันกันเข้าใจไหม
ไปพันกับอะไรครับมีอยู่อันเดียวเอง
อยากจะพันด้วยไหมล่ะคะ
<laughs> ถูกคู่ถูกคู่วันนี้
ไม่ได้หรอกเรื่องเนี้ยเลยไม่ได้หรอกอันนี้เป็น
อันนี้คือเป็นเริ่มต้น
ใช่ค่ะเป็น recurve ธนู recurve
ครับอย่างเมื่อกี้บอกว่าชอบการ์ตูนมู่หลานแหละ
แต่เพิ่งมาเริ่มเล่นทำไมถึงเพิ่งมาเริ่มเล่น
ทำไมเพิ่งมาเริ่มเล่นได้3 ปี
เพราะว่าตอนนั้นอกหัก อกหัก
ฮะเดี๋ยวนะอกหักแล้วมันเกี่ยวอะไรกับธนู
ใช่ไหม
ผู้ชายชื่อธนู
ไม่ผู้ชายชื่อควาย ควายธนูแทนไม่ได้เราเล่นแป๊กอะ แป๊กอะ
ไม่
ช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิ
เป็นไร งั้นเดี๋ยวเวลาจะเล่นมุกส่งมันต้องมองกันมันคือควายมองปุ๊บรู้เลยฮ่าควายธนูและแห่พร้อมกันมันจะส่งพลังมาก เอ๊ะทำไมถึงแบบเลิกกับแฟนแล้วถึงต้องมาเล่นธนูผู้ชายชื่ออะไร
ควาย
เอ๊ะทำไมผู้ชายชื่อควายอ่ะ
ก็ควายธนูไง
ฮ่า เนี่ยโอ้โหแสบคอเลย
เย้ยอะไรวะ
เป็นกา รแห่ที่แสบคอ เอาแบบเอาดีๆเลย
จริงๆอกหัก
ทำไมถึงแบบว่ามาเล่นธนูเพราะผู้ชาย ที่เพิ่งเลิกไป
อย่าเรียกว่าเพราะผู้ชายเรียกว่าเพราะอกหักดีกว่า
แล้วทำไมมันมีกีฬาอื่นตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องมาเลือกธนูด้วย
ก็มันเป็นสิ่งที่เราชอบไงนะตอนนั้นน่ะเราก็คือเตรียมตัวแล้วว่าเราอะอยากจะแบบลงหลักปักฐานเป็นคู่ชีวิตเป็นครอบครัว
กับคนนั้น
ใช่ เราต้องเตรียมตัวเป็นแม่บ้านแม่เรือนอะเข้าใจ feel ไหมคือแบบเราคุยกันมาเรื่อยๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราโอเคเราต่อไปในอนาคตเราจะต้องเป็นภรรยาเขา
เหรอ แล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
ใช่สุดท้ายมันพลิก
สอนหน่อยได้ไหม
ได้เริ่มจากธนูก่อนละกันจับธนูก่อนว่าจะยืนยังไงวิธีการยิงธนูค่ะมันไม่ใช่กำแล้วอย่างนี้นะมันคือการแบบดันอะดันแล้วก็ดึงในเวลาเดียวกัน
โอเคมา แล้วไงต่อ
หลับตาข้างนึงข้างซ้ายเราก็เล็งไปที่ตัวแดงๆตรงนี้เฮ้ยขอโทษ
อุ้ยจะฟาดจะฟาดครับจะฟาดครับ
ไม่ได้ฟาดไม่ได้ฟาดใจเย็น
โอเค
ตรง
ตัวแดงๆมันจะมีศูนย์อยู่ตรงกลาง
ใช่มันจะมีศูนย์อยู่กลางศูนย์เล็งตรงนี้ เราก็ดัน แล้วก็บิดแขนแล้วก็บิดแขนแล้วก็บิดแขน
อุ้ย อะไรไหลออกมาฮะ
ฟันปลอม แล้วก็
ปึ๊บ
เอวหันเข้าหาเป้าแล้วดึงแล้วก็เล็งแล้วก็ยิง
เป้าครับ ยิงให้ดูหน่อยอ่ะลองดูครับ อันนี้กี่ปีนะฮะเรียนมากี่ปีนะ3 ปีแต่เข้าตรงแบบขอบๆเลยนะอันนี้3 ปีนะ
การตั้งศูนย์เล็งอะมีผล
อ๋อ
เมื่อกี้เรายิง 25 เมตรมานี่มันใกล้เกินไปเรายิงไม่โดน
มันไป อ๋อ ขนาดใกล้เกินไปยิงไม่โดน
ไม่โดนเอาเลยมาโดน25
โอ้โห
เมตรก็ไม่โดน
อย่าเอาธนูไปป้องกันตัวนะครับ เล็งหัวไปโดนหัวนิ้วโป้งตีนนะผมว่านะฮะ
อย่างไรก็โดน
แต่ก็โอ๊ยแค่โอ๊ยอะโอ๊ยแค่โอ๊ย
โอ้ยแล้วเจ็บไหม
นิดๆเพราะไม่เข้าแค่หัว
อุ้ยมันเข้าแค่หัวเองเหรอ
หัวธนู
อ๋อ
ครับผม
โอเคเก็บรูปดูแป๊บ <laughs> แล้วก็เอา เชือกอะ
ครับ
เชือก อ้อมนิ้ว นี้
ปึ๊บ
อุ้ยนิ้วใหญ่อะเราเป็นคนนิ้วใหญ่อะ
โอ้ไม่ได้ใหญ่แค่นิ้วอะดิครับ
เหรอไหนขอดูหน่อย
แขนอะไรก็ใหญ่ไปหมดมือไม้มันใหญ่ไปหมดเลย
อ๋อโอเค มันต้องแบบพันอะ
หัวอยู่นี่ครับ หัวนิ้วโป้งอยู่นี่ครับ
คิตตี้ไม่ได้เลย แล้วก็
ครับ
เริ่มเล็งเลยค่ะมาเอวค่ะเอว
ปึ๊บ เอวครับ
เล็งไปที่ศูนย์ค่ะสีเขียวไอ้สีเขียวอะไรล่ะสีเหลือง
สีเหลืองครับ
มองผ่านตรงนี้ค่ะ
ครับ
ขยับตาเลย
อะไรนะครับผมไม่ค่อยได้ยิน
ปิดตา
ลูกอมเม็ดเมื่อกี้อยู่ไหนนะฮะ ขอโทษครับขอโทษครับ
มาแล้วค่ะ
ผมหยอกครับผมหยอก
ดึงให้เส้นตรงเนี้ยมันมาอยู่ตรงนี้ อย่างเงี้ย ทำไมมันล่ะ
เอานะฮะ แป๊บนึงนะปึ๊บ
แค่น่ะ อย่างนั้นละค่ะเอาเข้าไปโอ้ยเอา อุ้ย
พอๆกับ3 ปีเลยนะฮะ พอๆกับ3 ปีเลยนะฮะ
ค่ะ
เอ้ไม่ต้องฝึกนานขนาดนั้นก็ได้นี่ครับเนี่ย
เฮ้ย
คุณโซเฟียอยู่พัทยาคุณโซเฟียทำอะไรบ้างอะ
ทำธุรกิจครอบครัวกับครอบครัวค่ะเป็นแบบคาเฟ่นั่งนั่งดื่มนั่งกินเป็นคาเฟ่อาหารฟิวชั่นอิตาเลียนอะไรอย่างงี้
ชื่อว่า
Anytime Cafe
ที่แรกก็คือ Anytime Cafe ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งล่ะครับคืออะไรครับ
ขาย jewelry
jewelry
ยาได้ inspiration มาจากครอบครัวแล้วเราก็เอามาทำเองเอามาเปิดเอง
เหรอ เดี๋ยวนะแสดงว่าก็ต้องมี การศึกษาเกี่ยวกับอัญมณีด้วย
มีค่ะมีค่ะเรียนจบอัญมณีศาสตร์แต่ว่าไม่ได้เรียนจบโดยตรงแบบนั้นนะคือเราจบปริญญาตรีด้านบริหารธุรกิจ
โอ้ ครับ
แล้วเราค่อยมาสนใจเรื่องอัญมณีแล้วเราก็เรียน ต่อเรียนเพิ่มเติมใช่
อ๋อเรียนต่อเรียนเพิ่มเอา วิดีจังเลยอ่ะ
อยากไปดูไหม เดี๋ยวพา
ไปดูอัญมณีเหรอครับงั้นพาไปหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ
เขารั่วปะวะ อันนี้แนะนำหน่อยครับว่าเป็นอัญมณีอะไรบ้างครับทำไมมันเยอะขนาดนี้ครับเนี่ย
เอาอันใหญ่ก่อนอันนี้ก็คือแบบ
ครับ
หินที่เขาทำสายมู rose quartz เรื่องความรักที่เขาจะมาทำเป็นกำไล เห็นไหม
อ๋อ
อันเนี้ยก็คือ
อันนี้คืออธิษฐานได้เลยป่ะครับ
ก็อธิษฐานได้เลยเผื่อจะได้เนื้อคู่
อธิษฐานได้เลยนะครับลองอธิษฐานดูครับ
ขอให้ได้กันได้กันได้กัน เพียง
สาธุครับ อันนี้คือ
คืออันนี้มันมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่า
ยังไงครับ
เขาจะมีดาว5แฉกอยู่ด้วยถ้าโดนแสงเห็นไหม star เขาเรียกว่า star
เฮ้ย จริงมันเป็นความพิเศษของเขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่มันหายากมากค่ะสำหรับหินที่มันจะเป็นก้อนใหญ่ๆ
อันนี้ละกันอันนี้อ่ะ
อันนี้ใช่ไหม10 กะรัตค่ะ
อันนี้ อุ๊ยแสบตาครับ
เหมือนยาย่าเลยนะเหมือนแหวนมั่นยาย่าเลยนะที่รัก
จริงเหรอ
ที่รักว่ะ
นี่ อันนี้หลุดเหรอครับเนี่ย กี่กะรัตนะครับ
ไป 10กะรัตค่ะ
10 กะรัต
เอาบอกราคาจริงๆก็ได้
เท่าไหร่ครับ
3.6 ล้านค่ะ
3.6 ล้านนะครับ
3.6 ล้าน
ใครจะซื้อก็ซื้อนะฮะ
พี่
ขอคนที่แบบอยากได้จริงๆติดต่อมาเลยถ้าสมมติทั้งหมดเนี้ย
ถ้าเขาอยากได้อะเธอ
อ๋อก็เป็นของคุณอยู่แล้วเนี่ยฮะคุณจะซื้อทำไมอ่ะ
ไม่เราอยากได้ตังค์ด้วยไงแล้วเราก็อยากเราไม่อยากเสียพลอยด้วยไงเราไม่อยากเสียเพชรด้วยเธอก็ตังค์มาให้เรา
ไปหาคนอื่นเถอะครับ
สรุปไม่ได้เรียนแล้วแหละ
ถ้าเพื่อนๆที่ดูอยู่หรือว่าใครที่แบบดูคลิปนี้อยู่แล้วคืออยากได้อัญมณีจากคุณโซเฟียนี่คือต้องไปที่ร้านไหนครับ
ไปที่ร้าน The Gemstone Gallery and Co ค่ะ ส่วนมากนะเฟียจะขายทางออนไลน์ซะส่วนใหญ่แล้ว
ไม่มีหน้าร้านไหมครับ
หน้าร้านมีด้วยค่ะ แต่ว่าเราจะไม่ค่อยลงหน้าร้านเท่าไหร่เพื่อความปลอดภัย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะดูกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เจแปนชอบวงไหนไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับคือแค่ดูนี่คือผมก็อิ่มละผมรู้สึกว่า มันโอเคแล้วที่ผมดู
ไม่คิดว่าจะให้ซะหน่อยแต่ไม่เป็นไรไปเราพาไปดูบ้านที่อื่นกันดีกว่า แถวอื่นตรงอื่นกันดีกว่า
ที่ไหนครับ
เดี๋ยวรู้เอง
เฮ้ย
นี่ เอามาสิคะ มานี่ มานั่งใกล้ๆเขานี่มา เร็วมานี่มา
มันจะดีเหรอครับคือี
ด อุ้ย ไม่น่าหลบเลยกู
ผมก็ไม่เคยแบบ
เหงื่อแตกเลยอ่ะ
ผมก็ไม่เคยแบบ
เหงื่อออกเลย
มาบ้านผู้หญิงแล้วคือแบบผู้หญิงชวนเข้าห้องอะครับผมชวนคุยดีกว่าฆ่าเวลาเนาะคือไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบเดี๋ยวมันจะ
โอ้
ไม่มีอะไรทำนะครับ
ค่ะ
เหตุการณ์ที่คุณเนี่ยไปหลอกหอมแก้มผู้ชายเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นตอนไหนผมหึงนะเนี่ย คุณไปหลอกหอมแก้มเขาเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาหอมเธอก็ได้
ฮะ เดี๋ยวไอ้เรื่องหอมแก้มนี่มันยังไงหอมแก้มหลอกหอมแก้มหนุ่มอย่างเงี้ย
ก็ เขาไม่ใช่หนุ่มเขาคือแฟนเราเราจะไม่ทำอย่างนี้กับใคร
ตอน
ตอนอันนี้โตแล้วตอนช่วงประมาณสักม.ต้น
ไปหลอกหอมยังไง
ก็เราแค่รู้สึกว่าเราคุยกันแล้วเราก็อยากแบบทำสิ่งดีๆอะไรบางอย่างให้เขาแต่คือเราก็ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าการหอมแก้มมันเป็นอะไรที่แบบน่ารักเนาะเราก็เลยหลอกเขาไปที่โรงอาหารตอนเย็นแล้วก็นั่งแบบมันจะเป็นเก้าอี้ยาวๆจำได้ไหมตอนเด็กๆก็นั่งอย่างเงี้ย
เฮ้ย
แล้วเราก็แบบ เธอเรา
ลองสมมุติเหตุการณ์นะลองสมมุติเหตุการณ์ว่ามันเป็นยังไงนะ
แสดง
หลอกหอมแก้มถูกไหมล่ะโอเค นั่งข้างๆกันเสร็จปุ๊บ
เราก็กลัวคนเห็นเราก็เลยกดเขาลงอย่างนี้
ปึ๊บ
แล้วเราก็หอมเขาอย่างนี้
เฮ้ย กล้องจับทันไหม
ไม่ทันโทษทีโทษทีเมื่อกี้ไม่ทันจริง
เฮ้ยตั้งใจทำงานสิวะ
ขอโทษครับ
อันไหนเธอเอาใหม่
เราก็เลยนั่งเก้าอี้ใช่ไหมแล้วเราก็กดเขาลงอย่างนี้
กดปุ๊บ
แล้วก็หอมก็หอม ดีนะกูยังทัน ไม่งั้นนะ ช็อตเลยอ่ะ It's okay yeah it's okay รู้นะ
แล้วก็หอม
ใช่แล้วด้วยความที่เราสองคนก็ต่างเขาก็ยังเด็กเขาก็ตกใจ เขาก็วิ่งแบบวิ่งล้มวิ่งลุกคุกคานออกไปอะไรเงี้ยแล้วเราก็นั่งอย่างเงี้ย happy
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 มีความสุข แล้ว คุณเนี่ยมีผู้ชายเนี่ยมารุมจีบเยอะมากเลยแต่ว่าคุณแบบไปเอียงในเรื่องของความโรแมนติกไม่ชอบ
ก็คือว่า เขาเป็น นักร้องประจำโรงเรียนเขาก็จะมีความแอกนิดนึงช่วงวัยรุ่น
เป็นนักร้องเสร็จปุ๊บมันก็จะมีความพาวนิดนึง
อย่างนั้นแหละแล้วเขาก็จะแบบอินกับพี่แบงค์วง Clash เขาก็บ้ามากแล้วเขาก็ทำทุกอย่างให้เหมือนพี่แบงค์วง Clash ที่สุด พอเถอะเหมือนง่อยเลยอะ หยุดเถอะ
แล้วเขาก็ทำให้เหมือนพี่แบงค์แล้วไงต่อครับ
ใช่ใช่ด้วยความคูลของเขาเราไปทัศนศึกษากันเฟียก็นอนอยู่บนรถเฉยๆแบบไม่ได้คิดอะไรซึ่งถามว่าเราหลับไหมเราไม่หลับ เรารำคาญ
เพ ราะเสียงมึงเนี่ยแหละ
ถูกนั่นแหละก็เลยรู้สึกว่า เราเป็นคนไม่ชอบความโรแมนติกอะไรพวกเนี้ยที่มันดูแบบเพ้อฝันอะไม่ชอบเราก็ตัดสินใจบอกเลิกเขา
เลิกเลยเหรอ
ใช่มันด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วย
มันเยอะมากมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
อ่ะเรื่องร้องเพลงแล้วหนึ่งใช่ไหมมันอาจจะดูไม่มีเหตุผลแต่ว่าตอนนั้นมันคือเหตุผลที่ดีที่สุดของเราสองก็คือที่เราไม่ชอบเลยก็คือตอนเด็กๆจะมีไปเข้าค่ายจริยธรรมซึ่งต่างคนก็ทุกคนก็จะกลัวผีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ออกตัวก่อนว่าเราเป็นคริสเตียน
ร้องเพลง ครับ ครับ
แต่เขาเป็นห่วงเราเอาพระมาแขวนให้เราแล้วเราร้อน
เราเป็นผีปะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่
คือเราอาจจะไม่ได้อินกับสิ่งที่เขาเอามาห้อยให้เราด้วย
ใช่ร้อนมากกว่าโดนแล้วมัน
จริงไหมที่คุณเลิกกับผู้ชายคนนี้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วคุณเนี่ยก็ไปคบกับผู้ชาย5คนเนี่ยพร้อมกันเนี่ยยกกลุ่มแล้วก็เป็นเพื่อนกันด้วยจริงไหม
จริงครึ่งนึงไม่จริงครึ่งนึงอะ
ยังไงครับอธิบายหน่อย
ก็คือว่าเรื่องจริงก็คือว่าเคยคบ คนรู้จักกลุ่มเดียวกัน5คน แต่ขอบอกก่อนนะทุกคนไม่ได้มี something เย่ไอเอเป็นมาลามูลูโกะอะไรไม่มีนะ มันเป็น puppy love
แต่แค่คบกัน
ใช่
ไม่ถูกใจก็เลิกทั้งกลุ่มเลยเหรอ
ใช่จนเขาแตกกัน
แต่ไม่ได้คบพร้อมกันนะ
ไม่
คบทีละคน
โอ๊ยไม่ไหวหรอกทีเดียว5คนมันจะ
คือมันแยกประสาทไม่ไหวหรอก
เคยคบซ้อนไหมเคยคุยซ้อนไหมเจแปนเคยคุยซ้อนไหม
อุ้ยผมไม่เคยนะ
เอาดีๆเคยไหม
คุณน่ะเคยคบซ้อนไหม3คนเนี่ยใช่ไหม3คน
ใช่แต่ฉันถามก่อนว่าคุณเคยคบซ้อนหรือไม่
ไม่เคยครับคบ
คุณ เคยคุยซ้อนหรือไม่
ถ้ามีคุยมี
คุยหลายคน
อาจจะมี
แล้วมันกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคุณไหม
นานมาแล้วอาจจะมี พักผ่อนไม่เพียงพอ
พักผ่อนไม่เพียงพอไม่ได้อาบน้ำไม่ได้แปรงฟันไม่ได้อะไรเงี้ย
จริงเหรอ
<laughs> จริงพอเราจะไปคุยกับคนนี้เราก็ต้องบอกคนนี้ว่าเดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนนะเพื่อที่จะไปโทรหาคนนี้
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยพอจะคุยกับคนนี้ใช่ไหมเราก็ต้องบอกคนนี้ว่าไปอาบน้ำแล้วบอกกว่าจะคุยกับคนนี้เสร็จก็ดึกแล้ว
เออ อืม ดึกแล้วก็ไม่ได้อาบแล้ว
ก็ไม่ได้อาบ
คือมันก็เวียนไปคบซ้อนไปแบบนี้
ส่วนมากอะมันจะเกิดขึ้นตอนกลางคืนเท่านั้นแหละ
สเปคแกชอบคนแบบไหนครับ
คอหนา หน้าสั้น
นี่เขาดูปลาทูแม่กองวะเนี่ย คอหนาหน้าสั้นเหมือนแบบหน้างอคอหักแล้วอัดอยู่ในเข่งอะไรเงี้ย
ชอบแบบเนี้ย อ่ะก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยชอบอย่างเงี้ย
บางคนชอบบอกว่าผมว่าเหมือนสองคนมีหมากปริญกับแดนวรเวช
ใช่นั่นแหละหมากปริญกับแดนวรเวทคือฉันชอบมากๆแบบชอบแบบ
งั้นคุณได้สิทธิ์นั้นเองนะเพราะว่ามันรวมมาแล้วอยู่ในคนเดียว
ไปลูก
เอ้ยคุณโซเฟียครับมันจะดีเหรอครับไม่ออกกันไปเหรอ
โอเค
เออผมอยากรู้ว่าหลังจากนี้ครับ
อืม
คุณโซเฟียมีไปไหนต่อปะครับเนี่ย
จะชวนไปเดทเหรอ แล้วคุณเจแปนมีต้องไปทำอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อผมเหรอครับไม่ได้มีไปไหนครับก็เดี๋ยวน่าจะถ่ายรายการเสร็จปุ๊บก็อาจจะกลับอะไรเงี้ยครับ
ไปกินข้าวกันไหม
ได้ครับได้ครับ
ชวน เป็นเกียรติได้ไหมคะไปรับประทานอาหาร
ได้ครับ ได้ครับได้ครับแล้วต้องเปลี่ยนชุดไหมครับ
เดี๋ยวเฟีย เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนนิดนึง
ผมช่วยไหม
เอ้ารออะไรเล่า มาเร็ว
ไม่ได้
มาเร็ว
ไม่ได้ครับคุณโซเฟียครับไม่ได้ครับ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราต่างคนต่างแยกย้ายไปแต่งตัวเปลี่ยนชุดอะไรให้เรียบร้อยก็เรียบร้อยว่ะ
ได้ครับ ครับ โอเคครับ
เรียบร้อยก่อนเนาะไปที่รักเรา ตก
โอเคครับ
โอ้ย รูด
เป็นไง
ใจเต้นนะพี่ ไป
เห็นไหมใช้ได้นะใช้ได้นะ
เดทไปเดทไปเดท
ไปเลยไปเลย
ไปเดท
ย้าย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 
ขอดูหน้าหน่อย
เป็นไรอ่ะ
ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวเจอกันครับ
โซเฟียมา
มาแล้ว เป็นไงบ้าง
โอ้ย
<laughs>
สวยจังเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ ผมถามหน่อยได้ไหมครับว่า นี่ทำไมต้องแบบเตรียมอาหารอะไรเยอะขนาดนี้ครับเนี่ยแล้วก็
เดี๋ยวขอยก
มาอยู่บนโอเชียนสกายด้วย
ก็เพราะว่าที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นธุรกิจของที่บ้าน เหมือนกันประหยัดประหยัด
โอ้โห
ทำเพื่อเจแปนเลย ทำไมหล่อไม่จริง
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
แต่อ่างวะเนี่ย
ขอบคุณนะครับ ไม่ได้แต่อ่างครับ
เหรอ
เฮ้ย โอ้โห โอ้ยพี่ไหมไทย
เดี๋ยวฟังดีๆ เพลงสากล เธอ มีของจะให้
เฮ้ย อะไร
ของที่ระลึก ขอบคุณที่มาเดทด้วยวันนี้ ชอบป่ะ
โอ้โห
ลองใส่ดูไหมว่าพอดีหรือเปล่าเฟยไม่รู้ว่าแบบมันพอดีกับนิ้วแปนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
นิ้วนางไปเลยจ้ะ
เขาเป็นของฉัน
พอดี
พอดีเป๊ะ
พอดีเลย
เธอเป็นของฉันแล้วนะ
ไหนๆวันนี้คือตั้งแต่ไปที่บ้านใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ แอบไปดูคาเฟ่มาแล้วด้วย
อืม
แล้วก็มาที่นี่
อืม
อยากรู้ว่าคะแนนเดทในวันนี้เต็ม10โซเฟียให้กี่คะแนนจริงๆใครต้องเป็นคนให้คะแนนเนี่ยปกติอะต้องเป็นให้ผู้หญิงให้คะแนนแต่เนี้ยเหมือนแบบตลอดทั้งวันมาเขาเป็นคนแบบพาเราเดทนะเนี่ยต้องให้เราเป็นคนให้คะแนนเหรอ
ใช่ป่ะ เออ
ผิดเพี้ยนไปหมดแล้วรายการ
โอเคไหม
โอ้โหถ้าขนาดนี้นะให้เต็ม10เลยครับ โอเค อ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรา ดินเนอร์กันทานข้าว โอเค
ได้
คัดครับ
คัดแล้วเหรอ คือไม่มีแบบ
คัดแล้ว เสร็จแล้ว
ที่รัก
เหนื่อยไหม
เหนื่อย อยากกินน้ำ
เหนื่อยไหม กินน้ำหมอนี่มาโอ้มาโอเคจิบจิบจิบ เหนื่อยไหม
นี่มันหกอ่ะ
โอ้เขาก็กินทีรัก
ยากหก
โอ้หกโอเจ็ดป่ะนะโอ้จุบจุบจุบนะ
จุ๊บเลยจุ๊บเลย
โอเค เหนื่อยไหมคะระวังนะระวังนะ
โซเฟีย
โอเคหิวไหม
โซเฟีย โซเฟีย
กินข้าวไหมกินข้าวยัง
ไม่หิวที่รัก
โซเฟีย โซเฟียคะโซนี่ใครน้องชาย
ที่รักหิว
เออเอา
ที่เจอที่บ้าน
แฟนฮะ
แฟน
แฟนผม
แหวนพี่ช่วยถอดคืนให้หน่อย ถอดคืนพี่หน่อยแหวน
เซอร์ไพรส์ไม่ใช่เหรอเซอร์ไพรส์
ถอดส
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะดีดหาป้ามึงเหรอ
ิ เร็วๆเหนื่อย
ไม่นะมันเซอร์ไพรส์ไม่ใช่เหรอครับแบบเซอร์ไพรส์แล้วคือแบบตั้งใจให้
ก็เขาสั่ง cut แล้วไงวงการบันเทิงอะเนาะเข้าใจไหม จบเนาะเจ้ากัน
ไทยอิน
เดี๋ยวนะคือที่บอกว่ามีทำธุรกิจ
อ่า
คือมีอัญมณี
ใช่อัญมณีไอ้ทำคาเฟ
เอนิไทม์คาเฟ่ แล้วก็โอเชียนสกาย่
่ ใช
คือ tie-in
หรอ
แฟนกันจริงเหรอครับ
หิวข้าวแล้วฮะ
จริงมากจริงแบบ
ลองแบบลองจูบได้ไหมฮะแบบลองจูบแบบ
หอมแก้มได้ไหมฮะ
หอมแก้มหอมแก้มอะไรเงี้ยถ้าเป็นแฟน
เกมไหมฮะ
เขินยิ่งกว่ากูอีก เขินยิ่งกว่ากูหอมอีก
ข้าวไหม
ไปแยกย้าย
ไป
ไปขอบคุณมากพี่ บ๊ายบายค่ะ
ครับ
ระวังหัวนะระวังหัว
อีกแล้วเหรอ นี่ใจไปแล้วนะนี่ใจแบบโหแม่งกูได้เป็นเขยแบบเมืองพัทยาแล้ว อีกแล้ว มึงดีดหาป้างเหรอ อะไรอะหนุ่ยเฮ้ยเคลียร์ก่อนนะตรงนี้ ครั้งหน้านะ ถ้ามีใคร DM อีกนะมึงบล็อกเลย
โอ๊ยเดี๋ยวลืม ขออนุญาตฝากร้านหน่อยนะคะเรือโอเชียนสกายนะคะแล้วก็ The Gemstone Gallery and Co นะคะและสุดท้ายก็คือ Anytime Cafe ค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะแล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย IG ก็คือชื่อ tipapa.p นะคะฝากผลงานด้วยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณนะคะ ไปแล้ว
ท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวมากินด้วยกันนะพี่
ผมก็คง
อย่างดึงอะ
ต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียว แบบนี้ตลอดไป ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ที่เนื้อคู่ผม
บ่นอะไรนักหนาเนี่ย
จะมา และผมหวังว่า
บังกล้อง
จะมีสักวันหนึ่ง ที่เนื้อคู่ของผม จะเกิดทันผมตายนะครับ ฝากรายการ First Date ใน EP นี้ไว้ด้วยนะครับ
คือเป็นไฟอ่ะเป็นไฟอยู่ไหนอ่ะ โอ้ยยังอร่อยอ่ะ
ไปแล้วนะทุกคน